ทีนี้มึงลองถามตัวมึงเองดิ มึงให้โอกาสตัวมึงเองยัง มึงพร้อมที่จะลุกขึ้นและเดินยัง มึงพร้อมที่จะโตเป็นผู้ใหญ่หรือยัง
ครับพี่โนเนีย
พอยังไง หึ พอหรือยัง
พยายามอยู่ครับ
พยายามอะไรอย่างเงี้ย พอได้แล้วมั้ง วันเดียวก็เกินพอแล้ว
ถ้ามันง่ายขนาดนั้นก็คงดีอะ มันไม่ง่ายเลย
แล้วทางฝั่งนั้นเขาง่ายไหม
ผมไม่รู้
เขาเสียใจแบบมึงไหม หึ ได้อะไรขึ้นมา เสียใจตรงนี้ ไหนพูดให้ฟังเลย สิ่งที่มึงได้จากตรงเนี้ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
มึงไม่รู้แล้วมึงทำทำไม
ผมก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้
แล้วมึงรู้หรือเปล่า สิ่งที่มึงทำอยู่ เกิดอะไรขึ้นกับมึงบ้าง รอบๆตัวมึงอะ มึงรู้เปล่า มีอะไรเปลี่ยนบ้าง จากการที่มึงเป็นแบบนี้ หึ
ทำให้ทุกคนไม่สบายใจครับ
บอสได้พูดกับมึงหรือยัง
พ่อพาโบส่งข้อความมาหาขอบ
อ่านให้กูฟังดิ เขียนว่าอะไร
บอกว่าจะเสียใจเท่าไหร่เสียใจไปเลย
แค่นั้นน่ะ
แต่อย่าให้มันเสียไปซะทุกอย่าง
อืม
ถึงขั้นที่แบบ ไม่เอาเพื่อนฝูงเพราะพาโบไม่โอเค แล้วก็บอกให้ผมแยกแยะให้ได้ ถ้าแก๊งต้องเสียคนไปหนึ่งคนด้วยเหตุผล ส่วนตัวบางอย่าง พ่อพาโบจะต้องตัดสินใจอะไร แล้วอย่ามาว่ากันที่หลัง
เข้าใจไหม อ่านแล้วเข้าใจปะ หึ พูดสิ เข้าใจที่บอสเขา ส่งมาให้มึงคิดไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจแล้วทำไมยังทำอยู่ ยังลืมไม่ได้ ยังกลับมาไม่ได้ เหรอ
ครับ
ถ้าเกิดสมมติ พรุ่งนี้มีเรื่องขึ้นมา ขอบไปทำไง ขอบก็จะนั่งเศร้า ขอบก็จะรู้สึกเศร้าอยู่คนเดียว ทั้งที่เพื่อนๆสู้กันแทบเป็นแทบตาย พี่เนี่ยกิน <laughs> กินช็อกโกแลตครับ
ขอบขอโทษที่ขอบเป็นแบบเนี้ย
ไม่ได้ว่ามึงหรอกนะ แล้วกูก็ไม่ได้อะไรมึงด้วย แต่ประเด็นน่ะ มันถึงเวลาหรือยังที่มึงต้องเลือก มึงพร้อมที่มึงจะก้าวข้ามขึ้นมาหรือยัง หึ พร้อมไหม ตอบดิ มึงรู้ป่ะวันนี้บอสพูดอะไรกับกูมั้ง แล้วเขาถามทุกคนด้วย สิ่งที่ทุกคนพูด กูจะมาพูดกับมึงให้มึงฟัง บอสถามว่าควรให้โอกาสมึงไหม ทุกคนในแฟมเรา ให้โอกาสมึงหมด แล้วกูก็บอกด้วยว่า นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่ให้โอกาสมึง แล้วมันก็จะไม่มีครั้งต่อไป ทีนี้มึงลองถามตัวมึงเองดิ มึงให้โอกาสตัวมึงเองยัง มึงพร้อมที่จะลุกขึ้นและเดินยัง มึงพร้อมที่จะโตเป็นผู้ใหญ่หรือยัง ฮะ มึงพร้อมที่มึงจะ เดินและเติบโตเป็นมาเฟียหรือยัง เส้นทางที่มึงชอบนักชอบหนางานดงงานดำเจ้าพงเจ้าพ่ออะไรของมึงน่ะ ไปไหนหมดแล้ว ตอนนี้ที่ยืนคุยข้างๆกูกูเห็นแค่จาขอบขี้แงคนหนึ่ง กูพูดถูกต้องมะ มึงเถียงดิว่ามึงไม่ใช่ พูดดิ
มันถูกครับที่พี่พูดมา
แต่ทำไมถึงยังทำอยู่ พอได้แล้วมั้ง โฟกัสให้ถูกจุด มึงควรเต็มที่กับเรื่องอะไร ใครกันที่อยู่ข้างๆมึง ใครกันที่ช่วยเหลือมึง หึ
ครอบครัวครับ
โตได้แล้ว โตได้แล้ว ถึงเวลาแล้วที่มึงต้องเลือกเส้นทางของมึง บอสยื่นคำขาดออกมาว่า ถ้าเกิดคืนเนี้ย ที่ผ่านมาเที่ยงคืน มึงไม่มา airdrop เขาจะเอามึงออก แล้วมึงก็มา ตอนนี้ทุกคนเขาดูมึงอยู่ เขาโฟกัสมึงอยู่ ว่ามึงจะเอาไง
ผมขอโทษ
หรือไง ไม่สน ก็กูเสียใจของกูอยู่เงี้ย เพื่อนพี่น้อง ช่างแม่ง หรือไง เดี๋ยวกูก็กลับมาหาเขาได้ หรือไง
ผมไม่ได้อยากเป็นแบบนี้แล้ว
กูมาบอกมึง ว่าหมดเวลาแล้วนะ กับเรื่องอะไรแบบเนี้ย มึงลุกขึ้นมาได้แล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องนั่งหรอก เชื่อกู เดินต่อซะ กูก็ไม่ได้อยากมาแพร่มอะไรตรงนี้มากมายนะ
ครับ
ถึงเวลาแล้วไอ้เหี้ย พ่อมึงก็ไม่อยู่แล้วตรงเนี้ย ก็ไม่พ้นกู พ่อมึงก็ดูแลกู ตอนนี้พ่อมึงยังอยู่ แต่พอมาถึงตรงเนี้ย ใครอ่ะ ก็ไม่พ้นกูอีก
ขอบคุณนะครับ
ดึงตัวเองกลับมาได้แล้ว พออันทีกับอะไรแบบนี้ มันไม่เท่ว่ะ เกิดมาครั้งเดียว เสียใจได้แต่อย่านาน เข้าใจปะ มึงลืมตาแล้วปาดน้ำตา แล้วออกมาใช้ชีวิตซะ อย่าจมปัก
ครับ
ตอนแรกมึงเป็นไงอะ ตอนแรกมึงไม่ใช่อย่างนี้เลย นั่นแหละ ปาดน้ำตา ลุกขึ้นแล้วเดินหน้าต่อ ใช้ชีวิตซะ หวังว่าพรุ่งนี้กูไม่เจออะไรแบบนี้นะ สัญญากูป่ะ กูจะพูดกับมืออีกครั้งหนึ่ง
ผมไม่รับปากได้ไหม แต่ผมจะพยายามลุง
กูจะพูดกับมืออีกครั้งหนึ่ง สัญญากูไหม
ผมจะพยายามครับ
กูมาบอกมึง กูมาเตือนมึง แต่สำหรับบอส กูไม่รู้นะ ว่าเขาจะคิดยังไง
ครับผม
ถ้าเกิดมึงยังไม่หายเป็นอย่างนี้ มึงพร้อมที่จะรับสภาพไหม หึ พร้อมหรือเปล่า ตอบดิ นักเลงหน่อยดิ ไม่เห็นเก่ามาทุกทีเลย ฉะฉานดิ คำไหนคำนั้นดิ แล้วบอกตัวเองเป็นลูกพาโบเอสโคบา เนี่ยวะ ลูกพาโบเอสโคบา มึงเห็นพ่อไหม จาฮอปอ่ะ เขาเป็นคนยังไง พ่อเป็นลูกผู้ชายนะเว้ย พ่อเป็นนักเลง พรุ่งนี้ หลัง airdrop เที่ยงคืนครึ่ง กูจะมาฟังคำตอบอีกทีหนึ่ง และหลังจากนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น รับสภาพ กูไปละ โชคดี